ชนเป็นรอยนะ มันเป็นรอยไปทางนู้น ทางนี้ก็มีรอย ถอดแผง Hyundai H1 นะครับ โอ้ต้องถอดกันขนาดนี้นะครับ ต้องถอดกันขนาดนี้ ถึงแผงที่ออกได้ ข้างในก็สกปรกเลย โอ้ต้องถอดขนาดนี้แล้วถอดนี่ออก เอาชนออกก็ออกไม่ได้ออกข้างนี้ก็ไม่ได้ต้องออกข้างหลังนี่แผงเขาขึ้นมาข้างบนเนี้ย แผงออกมาด้านนี้ข้างบนเนี้ย โอ้โหทำมาให้ถอดยากเหลือเกิน โอ้ถอดแผงคอนเดนเซอร์ครับ ทำไมถอดเยอะเหลือเกิน ฝุ่นก็เยอะ โอ้มาน้ำ โอ้ ถอดเยอะถอดเยอะ Hyundai H1 สายกลางรั่ว หนูเข้าไป โอ้มีหนูขึ้นรถด้วย Hyundai นะครับ Hyundai ถอดนอกแล้ว ให้ดูว่า น็อตเกลียวเสียตัวหนึ่งด้วย โอ้ถอดเกือบไม่ออก ไม่ดูล่างโดนน้ำไม่โดนน้ำ เกลียวเสีย เดี๋ยวเข้ามาก่อน มีโบเลีย น็อตสองตัวบน สองตัวล่างสนิมกินตัวนึงเกลียวเสียนะ เกลียวเสียไปแล้ว เกลียวเสียแล้วตัวนี้ ถอดเกือบไม่ออก เอาตัวนี้นี่สนิมสองตัวล่างสนิมกิน โอเค ออกมาแล้วครับใส่เดินมาแล้วโอ้โหดำทั้งแท่งเลย ข้างใน นี่ดำทั้งแท่งเลย ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดำ แต่สกปรกอยู่ตอนนี้หายสาย high pressure รั่วแล้วครับ สาย high pressure รั่วอย่างแรงเลย รั่วทั้งเส้นเลย Hyundai H1 H1 Hyundai H1 สายกลางรั่ว เดี๋ยวทำความสะอาดหม้อน้ำนะ ล้างแล้วนะครับแผงล้างแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ไดเออร์ก็เปลี่ยนไปแล้วตัวใหม่ใส่ไปแล้วขาวจั๊วะ นะครับทีนี้ปิดฝาแล้ว ปิดฝาแล้วทีนี้ ใส่ตัวล็อกล้างให้แล้วนะครับล้างให้แล้ว ล้างให้แล้ว สะอาดกว่าเดิม ล้างถ่ายน้ำมันคอมให้เรียบร้อย น็อต ตอนนี้ก็ แก้ไขแล้วเดี๋ยวใส่น้ำมัน แก้ไขแล้วจะใส่จระบี คอมแอร์ด้วยใส่คอมแอร์ครับคอมแอร์นี่ คอมเพรสเซอร์ก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่คอมเพรสเซอร์ไปแล้ว สายพานเข้าไป ใส่คอมไปแล้ว นอนใต้ท้องครับเป็นแจอย่างนี้ ลุกก็โอยนั่งก็โอยมาน้ำเป่าให้แล้ว มาน้ำเป่าให้แล้วครับเป่าให้แล้วทำความสะอาดให้แล้ว เป่าทำความสะอาดให้แล้วมาน้ำ ได้ใส่แผงแค่คอนเดนเซอร์ทีนี้แผงเข้าไปแล้วครับใส่แผงเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ข้างบนนี่แหละ แล้วก็ใส่ข้างบนเนี้ย ติดน็อตแล้วยัดน็อต1 2 3ข้างละ3ตัว1 2 3หัวสายอยู่นี่ ใส่พงสายพานใส่เรียบร้อย ออกสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์แล้ว High pressure Low pressure 30 นี้ ลง10ก็76 9.8แล้ว ประกอบกลับแล้วครับประกอบกลับแล้วก็อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ถอดแผงที่ถอดเยอะ ข้างในก็แน่นเอียดเลย ข้างในนี้แน่นเอียดเลย